จากฮีโร่ขวัญใจแฟนบอลสู่สถานะนักเตะที่สโมสรประกาศขายทิ้งในชั่วข้ามคืนได้ยังไง มันเกิดอะไรขึ้นกับอาเดรียง ราบิโอ หาคำตอบพร้อมกันได้ในคลิปนี้ครับ เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในห้องแต่งตัวครับ หลังเกมลีกเอิงนัดเปิดฤดูกาลที่มาร์กเซยบุกไปแพ้แรนส์แบบสุดช็อก หนึ่งต่อศูนย์ ทั้งๆที่คู่แข่งเหลือผู้เล่น สิบ คนนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมงเต็ม ความตึงเครียดปะทุขึ้นเมื่อราบิโอตำหนิโจนาธานโรว่าขาดความทุ่มเท ก่อนที่สถานการณ์จะบานปลายกลายเป็นการเผชิญหน้ากันอย่างรุนแรง ระหว่างราบิโอกับโรจนถึงขั้นที่มิดฟิลด์เลือดน้ำหอมสาวหมัดใส่ใบหน้าของปีกรุ่นน้อง ความโกลาหลมันทวีความรุนแรงขึ้นไปอีกครับ เมื่อดาริลบาโคล่ากองกลางดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีที่อยู่ในเหตุการณ์ เกิดอาการช็อกและก็ล้มลงไปกองกับพื้น จนทีมแพทย์ต้องรีบเข้ามาปฐมพยาบาล และต้องใช้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้ามาควบคุมสถานการณ์ให้สงบลง บทลงโทษคือขึ้นบัญชีขายทั้งคู่ทันทีครับแต่เรื่องนี้ก็มีอีกมุมหนึ่งครับ ทางฝั่งของราบิโอก็ยอมรับว่าทะเลาะกันจริง แต่ยืนยันว่าบทลงโทษนี้มันเกินกว่าเหตุ และกล่าวหาว่าสโมสรแค่ใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้าง เพื่อที่จะบีบขายเขาออกจากทีม เนื่องจากสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในปีหน้า และสโมสรต้องการค่าตัวก่อนที่เขาจะย้ายฟรีได้ในเดือนมกราคม นี่คือสงครามระหว่างระเบียบวินัยของสโมสรกับคำโต้แย้งของนักเตะ นี่จะเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูเพื่อรักษากฎเกณฑ์ หรือเป็นการฉวยโอกาสบีบนักเตะเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจกันแน่ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเรื่องนี้ใครเป็นฝ่ายถูกและการตัดสินของมาร์กเซยสมเหตุสมผลหรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ